สี่ประตูยกสูงนะคะวันนี้จัดมาให้เป็นสีเทานะคันนี้เป็น แอล ที Z เจ็ดสิบเอ็ด สี่ประตูปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะคะ เงินสดอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตลอดสัญญา หกพันถ้วนๆนะคะ เดี๋ยวดู body เลย ห้องเครื่องเดิมๆแบบนี้รถไม่ได้แต่งไม่ได้โมอะไรมาทั้งนั้นเลยนะคะ เม็ดอาร์คมชัดแล้วก็แผ่นมอกเดิมโรงงาน หน้าสวยๆแบบนี้ ล้อเป็นล้อลอยนะคะ มีไฟเลี้ยว มีคิ้วกันสาดเนาะ อ่ะ ไม่หนึ่งแสนตามรอบปีเลย ฟังก์ชันเหมือนตัว แอล ที ทั่วไปนะคะ เป็นเบาะผ้ารอบคันนะ เจ้าของเดิมติดเบาะ วี ไอ พี มานะคะ กว้างขวางมากด้านหลังนะ อันนี้ก็ liner ตรงรุ่นนะคะ แล้วก็กันชนท้ายแบบนี้เลยเนาะสำหรับใครนะคะที่อยากได้สายครอบครัวนะ ยกสูงแบบนี้นะคะ ก็ลิงก์ไลน์เบอร์โทรด้านล่างต่างจังหวัดทำเสียที่สุรินทร์ฟินบันจ้า